สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มอีสานใต้ครับรถขุดบุรีรัมย์ ห่างหายไปนานครับวันนี้ มา ตัก ขี้ช้างครับ ตักขี้ช้างไปใส่นาครับ นาที่ลอกใหม่ครับนาตัวเอง วันนี้รถวิ่งสองคันครับ ก็ ซื้อขี้ช้างแล้วก็ เอามาถมให้เขาคืนครับ ขุดๆเคียวๆอย่างนี้นะ นี่ครับช้าง ตัวนี้ครับ เต็มกล่องเลยลูกปี้ ขุดฝุ่นเสร็จก็ ขุดสระต่อครับสระยังไม่เสร็จ นี่ครับ เจ้าก้านกล้วยกับน้องฮักครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้ ต้องใส่ระแนงนะนะ ไม่งั้นอัดไม่ได้ครับโอ้ฝุ่นเยอะ ไปแล้วครับคันแรกครับ พี่หาของเราครับคันแรก สุดยอดจริงๆครับ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรครับ น่าจะได้หลายเที่ยวนะครับเนี่ย คนดู ประมาณ ห้าหกเที่ยวครับ ดูจากทรงแล้ว ตัวนี้นี่ชื่ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ยยังไม่ได้ถามชื่อครับพี่ขวัญครับพี่ขวัญเป็นควานช้างครับ นี่อะไรเนี่ย นี่ครับ กัดงานนี้ครับอยู่บ้านสำโรงครับ ตำบลกระสังอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ย หาเพื่อนเล่นครับ สักพักน่าจะเวียงไม้ใส่ผมแล้วเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ย นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นใหญ่เลยครับเล่นใหญ่เลย <laughs> แหม อาจจะหาเพื่อนเล่นครับ โอ้ <laughs> นี่ครับ หาเพื่อนเล่นแล้วครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยว ไปกับ หกล้อครับ ไปกับ น้องฝ้ายครับ หามานั่งดูครับ นิ่มบอนิ่มบอรถใหม่นี่นิ่มบอ